Vegemite โอ้ ครับทุกคนเนยดำนะครับสืบเนื่องจากไปเห็นคลิปแม่ตุ๊กแล้วก็คลิปของพี่เติร์กทีเคครับพี่เติร์กอะไปแบบว่าบอกว่าแม่ตุ๊กเขาเห็นแม่ตุ๊กกินเนยดำตัวเนี้ย <laughs> Vegemite แล้วแม่ตุ๊กกินไม่ได้ก็เลยแบบเขาก็เลยแนะนำวิธีกินที่มันอร่อยที่สุดให้นะครับโอ้ยเผลอไปดมแล้วทุกคน กะว่าจะแบบ ยังไม่ดมเพราะว่าจะกินแบบวิธีที่พี่เติร์กเขาแนะนำก่อนทุกคนว่าควรจะกินกับเอาขนมปังมาทาเนยถ้าเกิดจะกินให้อร่อยนะ อันนี้เราได้ขนมปังเกลือมา แล้วก็เอา Vegemite นะครับมาทาอุ้ยเยอะไปปะเนี่ย เยอะไปไหมอะ ประมาณนี้แล้วเนาะ อันนี้คือผิด step การชิมอยู่นะทุกคนปกติที่จะชิมแยกก่อนแล้วค่อยเอามารวมแต่อันนี้ขอกินแบบอร่อยไปเลยละกันครับทุกคนขอให้มันอร่อยนะ โอ้ กลืน กลืน นี่คืออร่อยแล้วใช่ไหมนี่คือวิธีการที่มันจะกินแล้วอร่อยมากที่สุดแล้วใช่ไหม ทุกคน โอ้จะไหม คนออสซี่ feel แบบ เรากินไม่ได้เหมือนฝรั่งกินปลาร้าบ้านเราไม่ได้อย่างเงี้ยปะ เขาก็อร่อยของเขาแหละ อ่ะเดี๋ยวขอชิมตัวนี้ แต่จะบอกว่ากลิ่นนะมันเป็นเหมือนแบบ ซุปไก่สกัดผสมกับ ซีอิ๊วดำ ทุกคน ซีอิ๊วดำแบบซีอิ๊วดำอ่ะ หรือซีอิ๊วขาว มันซีอิ๊วดำไม่ซีอิ๊วขาวมาเดี๋ยวขอชิมแบบเปล่าๆหัวจะไหม โอ้ย มันเค็มมาก มันเค็มติดปากติดลิ้นเลยอ่ะ มันเค็มนำมาเลยนะ เค็มเหมือนแบบ feel แบบ เกลือแบบหนักๆเลยอ่ะทุกคนแล้วมันมีความกลิ่นที่เป็นกลิ่นแบบเหมือนซุปไก่จริงๆแหละซุปไก่ผสมกับซีอิ๊วดำแบบตีขึ้นจมูกปุ๊บ ผสมกับกลิ่นความเค็มเอ้ยรสชาติที่มีความเค็มของเขาอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้อะ เขาบอกว่าเป็นยีสต์สกัดจากข้าวบาเล่และข้าวสาลี 75% แล้วก็เกลือบริโภคไม่เสริมไอโอดีน 5% มอลต์สกัดจากข้าวบาเล่อีก 5% แล้วก็แต่งกลิ่นมีวิตามิน B1 B2 B3 โฟเลต ว้าว ซื้อมาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เพราะซื้อมาเป็นปีแล้วทุกคนไม่กล้ากินพอดีเห็นคลิปพี่เติร์กมันขึ้น ถามว่า มันเอามากินกับเนยแล้วมันดีขึ้นไหม มันดีขึ้นกว่าการแบบจิ้มลงมาแล้วก็กินเลย แต่มันก็ยัง เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งเอาเป็นแบบครัวซองนะครับ ทาแค่Vegemiteอย่างเดียว มันต้องทาแค่นิดเดียวทุกคนมันเค็มอ่ะ ยังนิดเดียวจริง นิดเดียวนิดเดียว ซึ่งถ้าถามว่า ใส่ไปเพื่ออะไรก็เพื่ออาจจะแบบเหมือนกับ ปรุงรสชาติให้มันกินแล้วมันดูแบบเหมือนเรากิน เหมือนที่พี่เตอบอกว่าเอาไข่แล้วก็เหลืออาหารเช้ามาเหยาะมาทา Vegemite กินอะไรอย่างเงี้ยก็ feel แบบเรากินไข่ต้มแล้วเหยาะแม็กกี้อย่างเงี้ยไหม แต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นแบบ เนื้อ เขาเรียกอะไรนะ เนื้อแบบครีมเข้มข้นอ่ะไม่ใช่เจลลี่ด้วยเป็นครีมเข้มข้นบางคนบอกว่าเป็นจาระบี โอ้ feel นั้นอะ ทุกคนครับนี่แหละแต่ว่าเขาก็คงกินจนชินกันแล้วเนาะเราก็ไม่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมการกินของแต่ละ ประเทศดังนั้นนี่แหละเราก็ได้เรียนรู้ครับว่า บางอย่างเราก็ได้ลองแล้วได้รู้แล้วว่าอ๋อรสชาติมันเป็นประมาณนี้ จริงๆอ่ะคือซื้อมานานแล้วจริงๆทุกคนแต่ว่าไม่กล้าจริงๆเพราะว่า ยังไม่เห็นคือเคยเห็นคลิปของฝรั่ง กินกันแล้วก็เอ๊ะยังไม่เห็นคนไทยที่ออกมาทำคลิป กันเท่าไหร่ก็เลยแบบว่ายังไม่มีตัวอย่าง นี่ขนาดพี่เตอร์เขามาแนะนำวิธีการกินที่มันอร่อยมากที่สุดแล้วนะ เราก็ยังไม่สามารถนะครับ ทำนองเดียวกันที่ฝรั่งกินปลาร้าบ้านเราไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ บ๊ายบาย ได้ลองแล้วครับ Vegemite จาระบีเหรอ